ศรัทธาทุกคนทุกท่านบรรดาสาธุชนคนใจบุญพี่น้องนักบุญอาสวัสดีลูก มากันเยอะวะล่ะ เดี๋ยวเชิญครับเจริญศรัทธาพี่น้องนะครับทำบุญสร้างจากติดสายพระป่าสายสวรรค์100 บาทก็จะแจกให้ท่านเอาไว้บูชากัน นะครับนะเอามาให้โฆษกไม่ได้เนาะโฆษกไม่รับตังค์จ้ะเดี๋ยวเป็นปลาติดมือเนาะเพราะฉะนั้นเราทำบุญเราต้องตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีจบศีลจบธรรมเรือติดตัวติดกายไปนะครับพี่น้องนะให้เราท่องหัวใจพญาครุฑว่าพุทธพุทธพญาครุฑจะล่องหน นะครับนี่แหละพวกงูพวกอะไรจะหนี นะครับเอาขอมากรรมการนะจ๊ะ <laughs> เอาจะรับน้ำมนต์จากหลวงพ่อเทพเจ้าแห่งความเมตตาตรงนี้ก็เชิญเลยจ้ะองค์นี้ไม่ธรรมดารถไม่ขึ้นเรือไม่ลงทุดงอย่างเดียวยามหน้าร้อนท่านอยู่บนเขายามหน้าหนาวก็ลงไปอยู่ในถ้ำยามฝนตกพรำๆท่านเจริญภาวนาเมตตาคาถาอาคม นะครับวันนี้ท่านมีความเมตตาขึ้นธรรมาสน์ปะพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับพวกเรานะครับมารับน้ำมนต์จากหลวงพ่อกันได้เลยเนาะนะครับรับน้ำมนต์แล้วเราก็จะได้รับนากำไลไหมเจ็ดสีนะครับเอาไปผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเป็นสิริมงคลบูชาครูน้ำมนต์ใส่ตู้เลยจ้ะ นะครับบูชาครูน้ำมนต์หลวงพ่อใส่ในตู้หลวงพ่อไม่ได้เอากลับไปยังอารามของท่านละบูชาครู นะครับเราใส่ลงไปในตู้สักกี่บาทก็แล้วแต่ความศรัทธาเนาะแต่ถ้าเราจะติดสายพระป่าสายสวรรค์ที่เด่นสง่าท่ามกลางสถานลานบุญเรียกว่าเป็นบุญที่เชิดหน้าชูตากับพวกเราใครมาใครก็ติดใครไปใครก็ต่อถ้าเรามาไม่ได้ติดเราไปไม่ได้ต่อเปรียบเสมือนเรามาไม่ถึงวัดนาโคกกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องอธิษฐานใบเบี้ยใบบุญของเรากันก่อนทำบุญ100 บาทนะครับก็แจกพญาครุฑให้นะครับเป็นผ้ายัน นะครับมีทั้งยันนะครับมหาอำนาจมีทั้งยันเรียกทรัพย์นะครับที่